สวัสดีค่ะริปซูรบาตราร,าริสซร์อาบองปุกนิได้บานอ,อยากจะสอบถามว่าเริ่มสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไหนคะบัตรก็เริ่มสมัครตั้งปีไงเนี่ยจนดาวนับที15มการาคมนี่บาตแล้วเราเริ่มทำการวิ่งวันไหนคะอายุงรถวันที8มการาคมบัาร2,566บาทอ,อ,บาอยากขอทราบรายละเอียดในการเดินในวิ่งในรอบนี้นะยค่ะบาทเก์ ระยะได้รถนี sait, ้บาดนี่ก็ก็តង់ពី5គីឡូបាទអរស៊ីសុបនេះ5គីឡូ5គីឡូនេះថ្លៃសមាគម450បាទស្នេះក៏10គីឡូ10គីឡូនេះអរស៊ីលឺនេះបាទថ្លៃសមាគម550បាទស្នេះក៏26 21គីឡូបាទថ្លៃសមាគមយើងសមាគមនៅទី750បាទ750ស្នេះក៏គាត់ VIP បាទ VIP នេះរត់បានគ្រប់រយៈលេបាទតង់បីរយៈតង់5គីឡូតង់10គីឡូតង់21គីឡូបាទ คาสมัเบื่อบบาทรถบนรบระยะบนเอาปีตู้พบาทมอเอบาทบางไ่เอาบางยขึ้นรถรบขึ้นเองเด้าตยิงกบรสมัวันที่สิบนี่องบาทสิบห้าันวาเนี่ยิงเองบาทสบจริงม่เอาบางกรเบียเด้อบาทตามบางบางตามพกรบีเอมาจอยขึ้นเรถเอบาบาบัายิงจังบาลแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ยังไม่ได้สมัครไหมคะบาทเก๋จังฝากดล บางๆเดิมเด,ดิมสมัครนบาทเก็จองเอามาช่วยสมัครพรองเขนีบาทเก๋จองสกุลแส้ย,ยือ้อก็จองเอามาช่วยสมัครบาทเก็ประธานรัฐบาลสตางจุดสกุลแร้ยื้อบาทอ่าค่ะและในส่วนของวันนี้เราสองคนขอจบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ